สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม Nft เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นเหมือน Metaverse ดีกว่าเนาะที่ชื่อว่า Project Oasis ครับ เกมนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณมีปัญหากับการที่สนใจเจ้า Cardano Warrior เกม แปด บิต บน chain เอ ดี เอ นะ แล้วไม่ได้เข้าครับ หรือใครสนใจเจ้า Sandbox แล้วก็ตกรถครับ เกมนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าระบบของเขาก็คือ Metaverse หรือการสร้างเมืองจำลองในโลก แปด บิตขึ้นมาครับ รายละเอียด detail ตัวเกมนี้หรือแพลตฟอร์ม Oasis นี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ รวมไปถึงกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ ตอนนี้มีกลุ่มแล้วนะฮะ ก็เข้าไปรวมกันรับฟังข่าวสารเพิ่มเติมในนั้นได้นะครับ เจ้า Project Oasis ครับ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วเนี่ย รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากับมันนะ ผมพาไปดูเจ้า Cardano Warrior ที่ผมเคยทำการรีวิวไปแล้วก็สักพักมาใหญ่ๆแล้วนะ ช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ Cardano Warrior มีแพลตฟอร์ม หรือที่เขาเรียกว่ารูปแบบ แปด บิต แบบเดียวกันเลยนะ มีตัวอนุสาวรีย์อยู่ตรงกลางหมู่บ้านด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเออมันเหมือนกันละเออเหมือนกันละ เพราะว่าทาง Project Oasis ก็ใช้ตัวแพลตฟอร์มหรือรูปแบบแบบเดียวกันนะครับในการผลิต Project Oasis ขึ้นมาครับ แต่ระบบของ Project Oasis จะต่างกับเจ้า Cardano Warrior นะ Cardano Warrior เขาเป็นเหมือนเกมในยุค แปด บิตนะที่มีbackground พื้นหลังเหมือนกันนะครับ แต่ Project Oasis เขาทำในรูปแบบของ Metaverse ครับ คือระบบต่างๆเนี่ยคุณสามารถมาซื้อ land ซื้อตัวละคร แล้วก็ไปใช้ชีวิตในนั้นได้ มีพิมพ์แชทหากันด้วยนะ เดี๋ยวไปดูตัวรายละเอียดเว็บไซต์ก่อนดีกว่านะครับ ในตัวของ Project Oasis เนี่ยเขาสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ในโลกของ Oasis เองครับ ก็คือภาพโดยรวมเนี่ยเป็น แปด บิตแบบ ทู ดี ล่ะ มีฟังก์ชันของ GameFi Defi นะ ก็คือคุณสามารถเอาพวกผักผลไม้ เรียกว่าคล้ายๆ Morning Moon Village นะฮะ เอาไปทำฟาร์มในนั้นเนาะ เอาไป stake ในระบบของ DeFi ของตัวเกมนะครับ หรือการทำฟาร์มนะ รวมไปถึงอาจจะมีการ create ตัวเกมต่างๆเกิดขึ้น และการ cross chain ครับ มีเอา connect ไปอีกหลากหลาย chain นะ เพราะ Cardano Warrior นั้นอยู่ใน chain ของ Cardano เองหรือ เอ ดี เอ ใช่ไหมครับ แต่ Project Oasis ไปได้ทั้ง Binance ไปทั้ง Ethereum ไปทั้ง Matic Polygon เลยที่เขาวางแผนเอาไว้นะ แล้วก็ทำได้อีกหลากหลายอย่างครับ ซึ่งสามารถ create ได้ในโลกของ Oasis เองครับ Tokenomics ของเขาจะมีชื่อว่า Oasis ครับ ซึ่งก็ใกล้ที่จะเปิดขายเหรียญแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะเหรียญ Oasis นะครับนะวันที่ เก้า ตุลาคม ยังไม่มีออกมาขายนะครับ แต่เตรียมการออกมาแล้วนะ และลิงก์นี้คลิปนี้มี reference link นะครับ ยังไงฝากหน่อยเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน ในการเข้าไปลุ้นชิงโชคสิทธิ์ในการเข้าซื้อเหรียญ Oasis ครับ ทางทีมงานของเขาไม่ได้เปิดหน้านะ เป็นรูปตัวการ์ตูนนะครับ แต่พอมีชื่ออยู่บ้างนะครับ Partner ก็มีพอสมควรนะครับ แล้วก็ Audit ก็ผ่านทางเจ้า อาร์ ดี Venture นั่นเองนะครับ ทางมุมซ้ายด้านบนนะ เป็น partner ตัวแรกของเขาเลย ดูในส่วนของโซเชียลมีเดียเขานะ Oasis นะครับ Twitter มีผู้ติดตามอยู่ สองหมื่นห้าพัน คน เริ่มสร้างก็กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในข้อมูลของทาง Twitter ทาง Official ของเขาเองก็มีการทวิตเรื่อง partner กันอยู่นะ แล้วก็มีตัวอย่างเกมอ่ะผมพาไปดูตัวอย่างรูปแบบที่เขาทำการ create ขึ้นมาแล้วกันนะครับ ฟังก์ชันของเกมใน Project Oasis ก็จะเป็นฟังก์ชันแบบนี้ แบบรูปแบบตัวละคร แปด บิต รวมไปถึง monster ที่เป็น แปด บิตด้วย คุณจะพาตัวละครของคุณเข้าไปต่อสู้ เพื่อไปหาของต่างๆใน dungeon ที่จะเกิดขึ้นนะครับ รูปแบบตัวละคร เอ่อ เรียกได้ว่าเหมือนกับเจ้า Cardano Warrior เลยล่ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูมีรายละเอียดใน White Paper นะครับ แต่ gameplay หรือการเล่นแบบตัวหาเงิน พี วี อี ยังไม่เปิดเร็วๆนี้นะ แต่เขาวางแผนว่าจะมีอยู่ในตัวเกมอยู่ด้วยครับ ตัวอื่นๆก็ partner นะครับ ที่เขาก็อัปเดตกันมานะ แล้วก็ทาง Telegram ของเขา ตอนนี้มีคนอยู่ เก้าพันเจ็ดร้อย คนใน Project Oasis Official ครับ พูดถึงตัว Reference Link มากดีกว่านะครับ ตอนนี้เขาทำ partner กับหลายๆเจ้านะ ถ้าใครเข้าไปดูใน Twitter ของเขาอ่ะผมขออนุญาตย้อนกลับไป Twitter ก่อนนะครับ นี่เป็นตัวตัวนี้นะครับ ตัว Starter นะ คุณ Enter ตรงนี้เลย แล้วคุณได้รับสิทธิ์ในการที่จะลุ้นรับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ จ่ายไปเหรียญ Oasis นะครับ ก็มีสิทธิ์แค่นี้นะ แต่ตัว Reference Link ที่ผมจะพาคุณไปทำคือสิทธิ์ในการเข้าไปซื้อครับ นะครับ เมื่อคุณเข้าไปทำตอนแรกเนี่ยจะได้อยู่ประมาณนิดเดียวละ สามสี่ หัวข้อแรกนะครับ และมันจะให้ใส่ตัวล่างสุดนี่ Secret Code นะ ซึ่งคุณต้องเป็นหาตามเว็บไซต์ของเขาก็คือเว็บของ RugDoc ตัว partner ของเขานะครับ ต้องเอาโค้ดมาใส่แหละ ตัวนี้ผมขออนุญาตบอกโค้ดเลยนะ โค้ดเขาคือก็โควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ แต่ตัวโควิดเนี่ยตัวหน้าสุดเปลี่ยนเป็นตัว K นะครับ ก็ลองมาใส่กันดูนะ จะได้ไม่ต้องไปตามหาในเว็บไซต์ของเขานะครับ แล้วก็ทำให้เรียบร้อยละ คุณจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าลุ้นร่วมเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้ whitelist ไปซื้อเหรียญ Oasis ครับ ที่ราคา Standard เริ่มต้น ศูนย์จุดสอง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ตรงนี้ก็ใครที่สนใจเจ้าโปรเจกต์นี้อยู่แล้ว ก็อย่าลืมเข้ามาทำกันนะครับ รายละเอียดของโปรเจกต์ Oasis ใน Light Paper ยังไม่ใช่ White Paper นะ ตัวนี้เป็นแค่เอกสารออกมาเบื้องต้นเฉยๆนะครับสำหรับ Oasis ก็รูปแบบของตัวเกมจะเป็นแบบ Metaverse ซึ่งคุณจะเข้าไปทำกิจกรรมต่างๆได้ภายในตัวเกม ซึ่ง Inspiration ของเขามาจาก Ready Player One ครับ ภาพยนตร์เรื่องที่เราต้องใส่แว่นหรือจำลองตัวของเราเข้าไปสู่ในโลกนั้นนะ ก็หลายๆเกม หลายๆแพลตฟอร์ม เริ่มทำตามแบบนี้แล้วนะครับ แต่โลกของทาง Oasis เองเนี่ยจะเป็นทางด้านโลก แปด บิตครับ จะไม่เหมือนกับเจ้า Bloktopia หรือว่าทางตัว Sandbox นะที่คุณจะเข้าไปดูในแบบของ สาม มิติ แต่ตัวของ Project Oasis เนี่ยจะเป็นรูปแบบของ สอง มิตินะครับ แล้วก็เป็น แปด บิตด้วย ซึ่งคุณสามารถไปเดินเล่นได้ในเมืองของเขา แล้วก็ create ตัวละครของคุณขึ้นมาครับ นี่ตัวละครตัวนี้นะจะมีฟังก์ชันของ skin สีผิวนะครับ มีผม มีเสื้อผ้าต่างๆ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเหมือนกับเจ้า Cardano Warrior ไม่มีผิดเพี้ยนล่ะ ฟังก์ชันของตัวเกมหรือตัว Project Oasis จะมีโหมดของ Downtown Downtown ก็คือเมืองนี่แหละครับ ในเมืองนี้คุณสามารถไปทำอะไรหลายอย่างได้เลย อันดับแรกคือคุณไปทำ quest ครับ เหมือนตัวเกมนะ คุณมาติดต่อกับ quest mission board นั้นๆ เพื่อดูว่าภารกิจต่างๆ คุณจะทำอะไรได้บ้างครับ ในส่วนของโดมของตัวเกมนะครับ ส่วนที่สองคือ Marketplace หรือตลาดกลาง ที่นี่เขาจะเรียกว่า Agora ครับ A G O R A เป็นฟังก์ชันของการซื้อขายแลกเปลี่ยนนั่นแหละครับ ที่คุณจะมาทำการซื้อขายผ่านเจ้าตลาดกลางที่ชื่อว่า Agora ก็ใครที่ไปหาของมาได้จาก quest หรือจากอะไรก็ตามแต่ก็เอามาขายที่นี่ได้ครับ โดยใช้เหรียญพื้นฐานคือเหรียญที่ชื่อว่า Oasis นั่นเองครับ มีโหมดของอาณาจักรนะทาง Oasis เนี่ยเนื่องจากเขาเป็น multi chain นะครับเขาจะเปลี่ยน chain แล้วก็เรียกเป็นอาณาจักรต่างๆ เช่นอาณาจักรของ Polka ของ Polkadot นะ อาณาจักรของ Heco ของ Heco Chain หรืออะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งจะ create ไปตามแต่ละ chain ที่เขาวางแผนเอาไว้ ทาง Polygon หรือ Matic ก็อาจจะมีได้ในอนาคตนะครับ และฟังก์ชันของการ Defi ซึ่งคุณสามารถเอาของต่างๆ มาทำฟาร์ม แล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตตอบแทนไปได้ครับ ระบบ Community ครับ หลากหลายตัวละครเนี่ยจะเข้าไปวิ่งเล่นในเมือง หรือในอาณาจักรของเขานะ และจะมีฟังก์ชันของการพิมพ์แชทด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันในหน้าจอของแชทของตัวเกมนะครับ นี่ฝั่งซ้ายมือข้างล่างนี้เนาะ Player วัน Player ทู นี่เราจะพิมพ์แชทกันกับเพื่อนได้ในเกมแล้วเออในเกมอื่นๆนะคุณอาจจะเข้าไปแล้วก็พิมพ์ไม่ได้นะ Axie เนี่ยเวลาคุณเข้าไปต่อสู้กัน อยากพิมพ์ขิงกับคู่ต่อสู้มากเลยพิมพ์ไม่ได้เกมนี้พิมพ์ได้นะ เข้าไปต่อสู้แล้วก็แชทด้วยกันได้ครับ มาดูเรื่องราวของ Tokenomics ตัวเกมบ้างนะครับ เหรียญที่ชื่อว่า Oasis นะมีทั้งหมดเลย สิบสี่ ล้านเหรียญนะครับ แต่เขาจะแบ่งขายเนี่ยตอนแรกก็คือหนึ่งล้านสองแสนเหรียญนะ ทาง Seed Sale ทาง Private Sale หรือการทาง Public Sale แล้วก็ Market Cap ตอนแรกก็คาดว่าน่าจะมีราวๆ สองแสนสี่หมื่น ยู เอส ดอลลาร์ครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าคนเข้ามาเยอะก็จะมีสัดส่วนต่างๆ อีกมากมายนะที่สามารถจะโตขึ้นไปได้นะครับ และเกมเป็นรูปแบบของ Play to Earn นี่ฝั่งตรงล่างซ้ายนี่ครับ Play to Earn Community Enrichment ก็มีอยู่ถึง เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน เหรียญนะ ที่เขาวาง scope สามารถหาจากตัวเกมได้ครับ แต่รายละเอียด detail การ Play to Earn เป็นอย่างไรยังไม่มีนะครับสำหรับเจ้า Project Oasis เพราะในตอนนี้ครับเขาเขียนไว้แค่ว่าทางตัวเกมหรือ Oasis เองเนี่ยจะมีอีเวนต์ภายในเกมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการเก็บเกี่ยว ฟืน การไปทำสวนทำฟาร์ม การตกปลา การล่าสัตว์ แต่ยังไม่ลงรายละเอียดนะ ยังไงใครที่สนใจตัวเกม ฟังก์ชันของการเล่นจริงๆ เกมนี้ยังไม่มีนะครับ ต้องรอดู white paper ตัวเต็มๆนะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ใน in game item ครับ หรือระบบต่างๆที่คุณสามารถซื้อได้ สามารถซื้อ land ในเกมได้ หรือ land ใน Oasis นี้ได้นะ เขาจะมีการขาย land ด้วยนะครับ และ Nft ที่คุณได้ทำการหาซื้อมา คุณสามารถมาปล่อยเช่าได้ เออ เกมนี้มีฟังก์ชันของการปล่อยเช่านะครับ และการให้เช่า เออ สามารถเอาไปเช่าพื้นที่ หรือเช่าอุปกรณ์ต่างๆจากผู้เล่นคนอื่น เพราะว่ามันจะถูกสายด้วย Smart Contract นั่นเองครับ โดยคนที่เช่าไปคุณไม่สามารถเอาไปขายต่อหรือทำการทำลายของทิ้งได้นะ ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ให้เช่าอยู่นั่นแหละครับนะแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆในการเช่าไว้นะ ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีรายละเอียดออกมานะครับ ส่วนสุดท้ายของวันนี้ครับ มาดูฟังก์ชันของ Roadmap นะว่าเกมเขาทำไปถึงไหนแล้วนะครับ เบื้องต้นที่เขาทำมาก็เขา start ตัวโปรเจกต์มาทำเว็บไซต์ทำเรื่องราวเกี่ยวกับ Light Paper ที่ผมกำลังอ่านให้ฟังอยู่ในวันนี้แหละครับ ในช่วง quarter ที่ สาม ช่วงปลายปีนี้ก็การดีไซน์เกี่ยวกับตัวเกม Game World นะก็จะออกมาแล้วก็เริ่มทำการ Public Sale มีกิจกรรม AirDrop นะที่ผมพาไปดูในเรื่อง Reference Code แล้วนะครับ Audit ก็จะเขาใช้ตัว อาร์ ดี นะ แล้วก็ตัว Launchpad อื่นๆจะตามมานะครับ Quarter ที่ สี่ ช่วงปลายปี ส่วนของที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้คือการ Staking และการทำฟาร์มครับ Lending Platform นะ แล้วก็ระบบ Cross Chain ก็จะออกมา แต่ตัวเกมยังไม่มานะครับ ตัวเกมยังไม่มานะ คุณต้องไปรอนู่นครับ เขาเขียนไว้แค่ว่า Quarter ที่ หนึ่ง ของปีหน้า and beyond หมายความว่าตั้งแต่ Quarter ที่ หนึ่ง เนี่ย ไปอีกเรื่อยๆนะครับ ยังไม่รู้เวลาแน่นอนนะ ฟังก์ชันของ Land Sale ที่จะมารวมไปถึงการ Play to Earn หาเงินจากทางเกมด้วย ก็ยังไม่รู้นะว่าแน่ชัดมาเมื่อไหร่กันแน่ครับ แต่ที่มาแน่ๆคือการโฆษณาครับ เขามีการประกาศขายพวกบิลบอร์ดนะ แล้วก็ advertisement หรือไอ้แผ่นป้ายโฆษณาต่างๆภายในเกม ใครสนใจใครมีธุรกิจจะมาติดต่อเขาเพื่อทำการโฆษณาก็ปีหน้านะครับ ต้นปีหน้าจะมาเนอะที่เรารอกันอยู่คือระบบการเล่นเกมยังไม่มาครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Project Oasis ครับ เป็นรูปแบบของ Metaverse ในรูปแบบ ทู ดี และก็เป็น แปด บิตด้วยนะ ใครสนใจลองติดตามดูนะครับ อาจจะเข้าไปทำ AirDrop ของเขาก่อนก็ได้เนอะเผื่อได้สิทธิ์ในการซื้อเหรียญมา ถ้าคุณสนใจก็ลองติดตามว่าเขาจะขายของขาย Nft เมื่อไหร่ และมีรูปแบบเกมจริงๆ อีกเมื่อไหร่ แล้วเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนะครับยังไงก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ